เอาวันนี้หันไปทางไหนครับบ้านพี่น้องนะครับ หันเป็นทั้งความสนุกสนานต่อกันไปเลยนะครับ เพลงนี้บทเพลงนี้ ขอมอบเป็นพิเศษให้กับคนรูปหล่อทั้งหลายขอเสียงคนหล่อๆนี่เลย อาจารย์นักดนตรีมิตรภูหล่อๆทั้งนั้นเลยแห่งเท่าแห่งละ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  ย่ายนี่ก็สวย ในห่างเพิ่นก็สวยนะครับมีแต่ผู้งามๆเขาว่ากินเกตทิพย์ เกิดมาแต่ดน บ่มีคนเอิ้นคอยว่าพอแห่งเท่าทอใด ผัดแห่งละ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 เงือดเทนอ เงือดงอ เจ้าของสิ้นลายพอโส ผัดแห่งลอเพิ่มขึ้นเป็นกองแย่งแวนเมืองนาเจ้าของเกียงอ่องตนปันวาวสำน้อย อยากเท่าอยากโถ หิวปินโตเข้าวัดเข้า ว่าแต่ขจน ปัญญาผู้สาวโทรหามืดมือจนจอย กินยาอย่างน้อ ลดความรอลงไว้จากน้อยผู้บ่าวสำใหญ่สำน้อยบอกว่าถอยสิตายไปเลย ผู้สาวเอิ้นอายคืออยากอายเจ้าเด้ลูกลาเอิ้นปูก็ได้อยู่นะ เอิ้นตาก็ได้ละเอ้ย บ่เครียดบ่ขม สมเท่าเว้ายังเปิดเผยมันหนาขี้กระเดียมจังเลยละเอ้ยเอิ้นผู้เบา แต่ก่อนแต่หลัง เป็นอีหยังมันจังบ่ลอทั้งน้อยทั้งเตี้ยมอต่อดำคือต่อบ่เกียงบ่ขาว ผู้หายคือผีจนบ่มีผู้แส่ผู้สาวเป็นหยังคือหนุ่มสำเท่าอุกไหลเด้เฮา แห่งเท่าแห่ง ลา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 โอ้ยจะเป็นกูสร้างบักลุงฟ้าไหนเด้ รอกับบ่รอซื่อๆมีกันลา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  อาศัยลิ้นนะก็ยาย คนแข็งแรงนอกกินเอนโดก็เลยแข็งแรงสนักมา แห้งเถ่าแห้งซัวไว้ อาวาเถ่าว่าจะในห่างว่า ผู้สาวเอิ้นอายคือจากอายเจ้าเด้ลูกลาเอิ้นปูก็ได้อยู่นะ เอิ้นตาก็ได้ละเอ้ย บ่เครียดบ่ขม สมเท่าเว้าอย่างเปิดเผยมันนากี่กระเดียมจังเลยละเอ้ยเอิ้นผู้เบา ว แต่ก่อนแต่หลัง เป็นอีหยังมันจังบ่ลอทั้งน้อยทั้งเตี้ยมอตอดำคือต่อบ่เกียง บ่ขาว โอ้หายคือผี จนบ่มีผู้แส่ผู้สาวเป็นหยังคือหนุ่มสำเท่าอุกหลายเด้เฮา แห่งเท่าแห่ง ลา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  เพลงนี้บ่เป็นเพลงแห่งเถ่าแห่งรอดอกยาย เพลงหลงตัวเองมากกว่า ขอบคุณครับแห่งเถ่าแห่งสวยแห่งเถ่าแห่งรอนะครับเนาะก็เพราะหยังล่ะนะครับก็เพราะเกตทีบสอนหน้าลายนะครับเอ็นโดจึงลุงฝากกุลาชัยจึงจะเป่งปังปึ้งปังแม่นบ่ยายครับเนาะเปิดไปช่องใดนะลุงฝากกูย่าใช่เอ้ยแม่อยากเบิ่งเนี่ยเพราะว่าอยากเบิ่งยายนะนะว่าซั่น กับช่องนี่นะแม่กดปั๊บกดไปช่องไหนนะช่อง83 65 69สัตัวห่วย มันบอกหวยกูบ่นอลูกกันนะ ครับพี่น้องครับจะได้ก็ฝากกับพี่กับน้องไว้เนี่ยครับณสถานที่แห่งนี้ไทยทีวีไทยบ้านทีวีนี่ผมบอกตามความเป็นจริงว่ามนทิลาเพิ่นได้จัดศิลปินนักร้องนักแสดงหมอลำลูกทุ่งลูกกรุงระดับแนวหน้าของเมืองไทยทั้งนั้นมาโชว์อยู่ณสถานที่แห่งนี้โดยที่ผมมีไผกล้าเฮ็ดกันเลย นี่แหละครับคือน้ำใจที่ในห่างเพิ่นลำเพิ่นรวยเพิ่นมีบุญเพิ่นมีวาสนานี่แหละครับเพชรนี่เพิ่นได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆฝากไปน้ำอีกแน่ล่ะฝากอีหยังนะลุงฟ้าเป็นหยังเจ้าคือเอยอยู่คำเดียวแต่คือมันเพราะว่า ผมกินแล้วมันถือใจนะอีหยังล่ะว่าจันเอนโดเอนโด <laughs>